สวัสดีครับวันนี้ค่ะทุกคนอยู่กับช่องเวียสลักกี้เบล
ติว
วันนี้นะครับทุกคนเรานะคะทุกคนก็จะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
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 หมูแด
แดง
งข้าวหมูแดงนะคะที่มีแบบไข่ต้มลาวาแบบ
อร่อย
ขึ้นให้ดูเลย
แบบนี้นะคือแบบอยากกินแบบเนี้ย ถ้าทำไม่ได้แบบนี้ก็คือแบบเสียใจนะคะทุกคน
คิดเป็นหัว
ซึ่งเรานะคะที่วันนี้นะคะเราจะพูดถึงมาตรการโควิดเนาะก็คือที่เราไม่ใส่แมสถ่ายนะคะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันนะคะทุกคนเราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะทุกคนเราก็แบบอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าแต่ว่าถ้าแบบถ่ายคลิปเนาะเราก็จะพยายามพยายามไม่ใส่แมสนะเพราะคนเพราะว่าต้องเห็นหน้าเนาะ my face นะคะแต่ถ้าแบบอยู่ปกติเราก็แบบใส่แมสนะใส่แมสเด้อแต่ถ้าทำอะไรที่แบบต้องใช้แบบพลังงานเช่นแบบการออกกำลังกายเราก็จะไม่ใส่นะคะทุกคนเพราะว่าการไหลเวียนของแบบไฮโดรเจนเอ้ยไฮโดรเจนอะไรแบบคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมันจะแบบ
ออกซิเจน
ออกซิเจนออก
ออกซิเจนปะ
ออกซิเจนเวลาคนเราหายออกมาจะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ไงก็มันจะอยู่ในแมสเนาะก็จะสามารถทำไอ้นี่ได้เนาะ
ใช่
ซึ่งเราก็เลยนะครับเราก็เลยจะพยายามไม่ใส่แมสนะครับถ่ายเพราะว่าเราจะโชว์ my face นะครับ
โอเค วันนี้แบบอยากกินมากเลยข้าวหมูแดงเนี่ย
คือเราจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเรา
แบบ
renovate หลังบ้านแล้วก็เลยแบบแบบเขาเรียกว่าอะไร
มันไม่สะดวกไง
ไม่สะดวกในการล้างจาน <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนกันแต่ว่าต้องทำคลิปทำนะคะเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีคลิปลง
เดี๋ยวเพื่อนๆจะเหงาไงเดี๋ยวเขาตามกันอ่ยู่แบบเวลาออสทำกับข้าวเนี่ยเพื่อนก็จะแบบว่าทำตามหลายคนแบบเห็นวีออสกินแล้วอยากกินตามเมนูนี้ก็ถือจัดว่าเด็ดนะคะ
<laughs> ใช ใช่คือไม่ต้องไปซื้อนะครับ
ใช่ วันนี้เราทำข้าวหมูแดงเรามีข้าวแล้วก็มีหมูแดงที่เป็น
<laughs> ใช่
ไข่ต้ม
พระเอกของเราแล้วก็มี
น้ำราด
ไข่ต้ม
น้ำราด
แล้วก็มีไข่ต้มยำมะตูม
ไข่ต้มอ๋อน้องอยากกินไข่ต้มเหรอยังมะตูมได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคต้มกี่นาที
ต้มห้านาทีแต่ว่าต้องเป็นน้ำแบบคือใส่ลงไปใช่ไหมทุกคน คือตอนตอนที่น้ำมันเดือดอะ ถ้าน้ำมันเดือดแล้วค่อยจับเวลานะอย่าจับตอนน้ำมันนิ่งนะไม่งั้นมันไม่สุกนะ
อ่า อ๋อ จริงเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
คือต้องคือ
เออถึงว่าเหรอเวลาตอนแม่ต้มอ่ะแม่เริ่มจากเวลาตั้งแต่ตอนยังไม่เปิดแก๊สอะค่ะเอาไข่ลงไปปุ๊บจับเวลาเลยไม่ได้ใช่ไหมคะมันจะไม่สุกใช่ไหม
ไม่ได้ ก็คือเอาน้ำไปใช่ไหมครับเทน้ำใส่เปิดไฟนะคะแล้วก็เอาไข่ลงไปก็อย่าเพิ่งจับเวลานะครับตอนนั้นพอน้ำมันเดือดปุ๊บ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 นะครับ
เริ่มเลยอ๋อ
ค่อยจับเวลาใช่แล้วก็จับห้านาทีเนาะ
ห้านาทีใช่ไหมเออต่อไปต้องต้องเปลี่ยนใหม่ต้องตามแบบอ่าสูตรของเชฟออสออส
เชฟซะ
เชฟออสออส โอเค
ต่อไปนะคะเราจะมา
ทำอะไรขั้นตอนแรกอะ
เอ่อรีวิวต้องรีวิวก่อน
รีวิวก่อนใช่ไหม
รีวิววัสดุอุปกรณ์
โอเคมีอะไรบ้างคะวันนี้
วัตถุดิบ อย่างแรก
รีวิวโอ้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 
นะคะหมูนะคะแม่ใช้เป็นหมูคอนะครับ
สันนอกสันคอ
เออหมู หมูสันคอนะครับทุกคนหนึ่งกิโลนะครับ
หนึ่งกิโล
โอ้โห
สองนะคะทุกคนเป็นกระเทียมนะคะกระเทียมสับ
กระเทียมสับ
มันก็ถือว่าสับไหม
สับ
สับแหละ
ได้ได้ทุบๆสับ
อันนี้นะคะทุกคนผักชีนะคะแม่ชีมาเอง
ๆเอาไว้โรยหน้า ประดับตกแต่ง
ถูกต้องอันนี้นะคะเป็นผงนะคะเขาเรียกว่าเป็นผงหมูแดงอ่ะ
แล้วก็มี
ผงทำหมูแดงเลยเนาะ
ใช
ในคือจริงๆในเนี้ยในเนี้ยเขาก็แบบหมักมีมี
่ มี มีผงมีผงชูรสมีอะไรมาให้แล้วคือแบบพร้อมกินอ่ะ
มี ใช่
เอาตรงๆ
ใช่เพราะว่านี่ไงส่วนผสมต่างๆ คือแค่ซองนี้ซองเดียวอุ้ยเราไม่ได้สปอนเซอร์ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่แต่ว่าโฆษณาให้เขาหน่อยอายิโนโมโตะ
รสดี
มันชื่อว่าอายิโนโมโตะนะ
อ๋อเหรออ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้าอันนี้ยามาโตะจ๋าเข้าวีออหน่อยนะคะ
รสดี
วีออสไลด์เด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 
เอ๊ะเอ๊ะ
คือไอ้ซองเนี้ยซองเดียวสามารถทำหมูแดงได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว แต่วันนี้ที่เราจะ special นิดนึงก็คือต้องมีแบบเพิ่มเติมมานิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเราเป็นคนที่ชอบกินแบบรสเข้มข้นอะไรเงี้ย
ใช่ต้อง
เช่นต้มยำกุ้งก็ต้องเป็นยำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับทุกคน
ใช่อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงมีรสดี
รสดีนะ
รสดี
อันนี้คือผงผงรสดีผงปรุงรสแซ่บ
ใช่ก็เป็นของอายิโนโมโตะเหมือนเดิมนะก็คืออายิโนโมโตะของโลกเอาง่ายๆนะครับทุกคน
ๆใช่ โอเค ต่อไปค่ะ
ต้ม
ต่อไปนะคะทุกคนเป็น
น้ำมัน
ซอสหอย
แม็ก
หอย
มันน้ำมันหอยนะครับตาแม็กกี้นะมันเขียนว่าแม็กกี้
โอเค ใช่
อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นเป็นซีอิ๊วอะแต่ว่าตาแม็
ซีอิ๊ว
ใช่ซอสปรุงรสค่ะใช่
กกี้ ใช่แต่ว่าคนเราชอบเรียกว่าเอาแม็กกี้มาให้หน่อยเอาแม็กกี้มาให้หน่อย
ไม่รู้อะไรแม็กกี้
แล้วก็หยิบอันเนี้ยแล้วก็หยิบอันเนี้ยให้แล้วเขาบอกว่ามันใช่อันนี้มันเป็นซอสซอสเอ้าอันนี้แม็กกี้
เออ
อ๋อมันต้องเรียกว่าคล้ายๆซีอิ๊วนะ
ใช่ แล้ววันนี้ยังต้องใช้อะไรบ้างคะ
ต้องใช้
น้ำเปล่า
water
water นะคะ น้ำเปล่า
ตาน้ำสิงนะครับตาสิง
โอเค
เราชอบกินน้ำอันนี้อร่อย
water garlic
อ๋อ garlic พี่วิออสน้องบอกว่า garlic ก็คือ
กระเทียม
กระเทียม
very good ค่ะอ่ะต่อไปค่ะ มีอะไรบ้างคะ วันนี้เราจะใช้หม้อทอด
อันนี้ จะใช้หม้อทอดและน้ำมันนะคะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอ้โห เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้ากรึบก็คือหนึ่งปีแล้วนะคะแต่ก็คือเราประมาณอบประมาณสักสามร้อยกว่าครั้งได้แล้ว
ใช่ คือส่วนใหญ่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการทอดการอะไรเนี่ย เราก็จะใช้หม้อทอดเนาะ
เพราะว่ามันดูดน้ำมันออก
นะคะ ใช่
เช่นคลิปทำหมูกรอบก็เหมือนกันแต่คลิปทำหมูกรอบเราใช้เป็นแบบทอดน้ำมันนะคะเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นแป้งแป้งทอดกรอบไง ถ้าเกิดถ้าเราใช้ตัวนี้มันจะไม่อร่อย
มันจะไม่สุก
ใช่นะคะ โอเค เรามาคลุก
หมักหมู
มาหมักหมูอ่ะโอเค
มาหมักหมู เฮ้ยตื่นเต้น
พี่อาร์ตใส่ถุงมือก่อนจะได้สะอาดสะอาด
ใส่ถุงมือนะคะสามสองหนึ่ง
โอเค
อ้าถุงมือเสร็จแล้วคือไม่ต้องตัดนะคะทุกคน
<laughs>
เนื้อหมู
ก็เนื้อหมูนะคะมาเนื้อหมูมาเนาะเอากัส
อะไร
หยิบหยิบ garlic ให้ออนหน่อยได้ไหมครับโอ้ยเด็กอินเตอร์
เฮ้ยลงมาเยอะอันนี้
แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะ อ๋อชอบกินกระเทียมเยอะกว่านะคะแล้วก็
เอา
เอาพริกไทย
Pepper.
pepper
Yes.
เปอร์
P P E P P E R.
pepper E R
อยู่ตรงนี้
Pepper.
ตรงนี้
pepper
Pepper.
บังหน้าเกิดเลยค่ะ
pepper
แปลว่าพริกไทย
อันนี้นะคะทุกคนมันตอนแรกเราซื้อเป็นแบบก้อนๆนะคะเป็นแบบเม็ดๆแล้วคราวนี้เราก็เลยเอามาเอาเอาอันเนี้ย
เป็นเม็ดเขาเลยเป็นเม็ด แม่ใช้อุปกรณ์นี้ในการทุบ เฮ้ยต้องมีที่ทุบใส่โต๊ะเลยเหรอ พอแล้วแม่ทุบเสร็จแล้ว
แล้วก็เอาเอาสักกระเบือนะคะมาทุบอันนี้
สากกระเบือ
เรือ
ใช่ไหม
ไม้ตีพริก
เอาไม้ตีพริก
แหมเอาซัดพูดซัดภาษาไทยหมดเลย
ไม่
พี่ออสเปิดได้ไหมเอาเนี่ยแม่มีมีดให้
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
อือหือ
เทเลยค่ะเทเลย
นี่ไง
ดูบอกว่าได้
ระวังนะคะวางลูกแม็กนะ อย่าคุกลูกแม็กให้แม่กินนะ โอ้โหใส่ลงไปเลยหอมแน่ๆคือวันนี้แบบเครื่องแน่นมาก
ต่อไปอะไรอีกอ่ะ
ต่อไป
ต่อไปเป็นอันนี้
ใช่เอ้ยแต่ว่าเขาให้ให้ละลายในน้ำ
ใช่
อ่ะละลายในน้ำก่อน
อะไรนะ
ใส่น้ำเปล่า
ละลายในน้ำก่อน
โอ้ ถ้วยโคตรใหญ่
เอาไปข้างๆค่ะข้างๆข้างๆฉีก
ทุบเลยไหม
ก็คือ
ฉีกก่อนฉีกแล้วก็เอาน้ำเท
ไม่ต้องเอาต้องเอาน้ำเทก่อน
โอเค
เอ้ยเทเทก่อนหนึ่งซอง
ฉีก
ใช่เทลงไปก่อน
เขาบอกให้เททั้งหมดหนึ่งซองเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
หมดเลยเหรอ
หมดเลยค่ะ
ใช่
ระวังเข้าตาค่ะออกัส
หอมมากเลย
ระวังเลยมันปลิวนะคะพัดลมค่ะ
อือหือ เหมือนเหมือนรู้สึกว่ามีมีผงกันเนี่ยเข้าจมูกมาตะแกะ
เหรอ
อือหือ
กินเหมือนหมูนี่เลย
หมูแดง
ไม่
เหมือนในร้านเลยอ่ะเขาทำเอาเขานี้ไปทำในร้านหรือเปล่าคะน้อง
น่าจะใช่
ๆนี่นะครับเขาบอกเทหนึ่งซองนะครับแต่ว่าในซองเขาบอกว่า เป็นแบบสามช้อนโต๊ะนะคะทุกคนแต่เราจะใส่หกช้อนโต๊ะหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราจะไปเอาน้ำซอสตรงนี้ไปทำน้ำด้วยนะครับ
ไปทำน้ำน้ำราด
กินเหมือนอันนี้เลย
หนึ่งช้อน
กินเหมือน
สองช้อน
ถ่ายใครเหรอ
สามช้อน สี่ช้อน
ห้าช้อน
ห้าช้อนโอ้ยเยอะอยู่กันนะ
หกช้อน
เอาเลย
หกช้อน
พอแล้ว
โอเค
ปิดฝาด้วยเด่น
เชฟลูกมือเชฟครับช่วยปิดน้ำหน่อยครับ
ปิดฝาครับ
ปิดฝาไม่ใช่ปิดน้ำ
แล้วก็คนนะครับ
ทำให้เขาทำให้น้องละลาย
น้องอ่ะ
ทำให้น้องละลาย
รู้สึกอยากคนขึ้นมาเลย
อ่ะคนไหมครับน้องออกัส
คน
มันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ไหม
เหมือนนะ
แดงไหม
เหมือนเลือดเหมือนเลือด
แดง
แดงเหรอ
เลยอะ
ว่าเวลาเรา
บางคลิปที่เราดูของของเขาอ่ะเขาก็ใส่สีแดงก็มีนะ
ไม่ใส่ดีกว่าเพราะว่าเขาบอกว่าการใส่สีผสมอาหารเยอะเกินไปทำให้เราเป็นมะเร็งได้
ไม่ใส่หรอกเนาะ โอเคค่ะโอ้โห
จริงเหรอ
ความรู้แน่นปึกเลยนะคะ
กัน จาก
คุณหมอออดออดหมอเกริกไม่ชอบเหรอ
ไม่ไม่อยากโดนรับแรงกดดัน
อยากเป็นเภสัช
โอเคโอเคไม่พูดก็ได้
เภสัชเภสัชเภสัช
อยากเป็นเภสัชไม่อยากเป็นหมออยากเป็นเภสัชแต่มันก็หมอเหมือนกันไหม
หมอยา
อืมใช่
หมอเภสัช
นี่ก็คือทำให้มันละลายอย่างนี้นะ
กิน
เนี่ย
กินเหมือนอันนี้มา
โอเค
ก
ความจริงทำนี้ไปทำน้ำราดก็ได้เลยนะเนี่ย เหมือนมากเลยน้ำราดหมูแดงชัดๆเนี่ย
แม่ว่าเอาขอใส่น้ำอีกหน่อยได้ไหมเพราะว่ามันดูน้อยๆไปอ่ะ
มาเอาอีกเอาอีก
อ๋อน้องทำไมเทสูงออกัสออเทเองลูก
เอาเอาอีกสี่ช้อนนะ
เท
ใช่ใช่เอาห้าช้อนไปเลยค่ะ
เป็นสิบเอ็ดช้อนเลยเหรอหนึ่ง
ใช่
สอง สาม สี่
เอา
ห้า
พอ
เอาอีกหกช้อนเลยก็ได้
หก อุ้ยทั้งหมดสิบสองช้อนอย่าหาทำในสูตรอะไรสามช้อนอันนี้เราใส่กี่ช้อนสิบ
เอ็ด
พี่ออสทีนี้ใส่พวกนี้หน่อยเพราะว่าจะได้แบบเข้มข้น
เข้มข้น
ละลายลงไปในนี้เลย
ห้าเริ่มเริ่มไม่ใช่สูตรแล้วเริ่มไม่ใช่สูตรแล้ว
สูตรเราแบบว่าเยอะมากมาย
สูตรตะหลิวปิ้ง
คิดเอาเอง
อันนี้อีกหนึ่งช้อนนะครับ
สูตร
ครับ
สูตรแบบยังไงไม่รู้
ใครทำตามนะครับสามารถทำตามได้นะคะ
หนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยค่ะ
ผมคิดว่ามันอร่อยนะครับถึงแม้เราจะยังไม่เคยทำตามมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกนะของของผมที่เกิดมาสิบสองปีนะครับทุกคนเป็นการทำหมูแดงครั้ง
ก็
นี่ด้วยนะ
แรก
ซอสน้ำมันหอย
ถ้าถ้าเราไม่มีช่อง YouTube นะครับและเราไม่มีผู้ติดตามมาช่วยกดติดตามนะครับเราก็คงไม่ได้ทำนะครับเพราะทุกคนเพราะว่าต้องขอบคุณ ทุกคนนะครับ
ติดตัง
หนึ่งช้อน
สำหรับแฟนคลับของ Vios Slideday ถ้าเกิดอยากให้ Vios ทำอะไรต้องเม้นมาที่ใต้คลิปเลยใช่ไหม
ใช่นะครับทุกคนแต่ผมบอกเลยนะครับถ้าเรานะครับครบ สองพัน คนที่ติดตามนะครับทุกคนเรานะครับจะแจกของขวัญนะครับ
จริงเหรอครับพี่ Vios ทำเองเป็น handmade ค่ะ
ใช่
แจกอะไรเหรอ
เขาทำเองไม่อยากบอกเลยเก็บไว้ก่อนเป็นความลับเนาะ
อือฮึ
ตอนนี้พี่ Vios ทำอะไรอยู่ครับที่บ้านเวลาว่างๆ
นั่งจุดสรุปครับ
โอ้โหคิดว่าอยากทำอะไรอะทำไมถึงต้องทำจดสรุปอะครับ
อยากหาเงินครับ
โอ้โหพี่ Vios มีเป้าหมายอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขอแพนไปที่ตารางเก็บตังค์พี่ Vios กับออกัสได้ไหม
ได้
ยิว อันนี้คือเป็นตารางเก็บตังค์นะคะของพี่ Vios กับน้องออกัสดูนะคะเป้าเขามีเป้าหมายไว้พุ่งชนพี่ Vios คือตาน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 าตานานานาติ้ง iPad แพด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 ส่วนออกัสเหรอคะอ่ะดูก่อนนะคะอันนี้ของน้องออกัสนะคะมีอะไรเอ่ยตึ้งนึ่งนึ่งตึ้งนึ่งนึ่งนึ่งโทรศัพท์ซับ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 สองคนนี้เขามีตารางเก็บตังค์ตรงนี้นะคะ
เอาว่าจะเปลี่ยนจาก iPad แล้วนะเอาจะซื้อเป็น Mi Pad ห้า
น่ามีแพทห้าต้องเข้า Vios แล้วค่ะถ้าอยากให้ Vios รีวิวแบบเต็มๆนะคะต้องมาเข้าพี่ Vios นะคะ
นี่นะทุกคนบ้านเรามี iPad Pro นะครับทุกคนถ้าเออผู้สนับสนุนของ Xiaomi นะครับอยากให้เรามาทำคลิป เปรียบเทียบนะคะแบบปะทะกันนะครับระหว่าง iPad Pro กับ Mate MatePad ห้าเอ้ย
มีแผ่นห้า
Mi Pad ห้า นะคะทุกคนก็สามารถเข้าได้นะคะ Mi Pad ห้า ก็คือ
ใช่แต่ดูคร่าวๆแล้วมีแพทมาห้าก็สู้ได้อยู่นะแม่ว่า
ว้าวสู้ได้แน่นอน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เพราะ อยากได้
ถ้าเกิด
แม่ไม่ต้องเป็นสปอนเซอร์ให้ผมแล้วแหละ
พอชาร์จไปหกสิบเจ็ดวัตต์
โอ้โห
อันนั้นแบบรุ่นโปรแต่ถ้าแบบรุ่นธรรมดาก็สามสิบสามวัตต์เลยนะเท่ากับโทรศัพท์เราเลยนะ
โอเค อุบไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอก
เออบอกไปแล้ว
อ่า ละลายหรือยังลูก
ละลายแล้วนะแต่ว่า
ละลายแล้วก็เทลงไปที่หมูเราเลย
น้องหมู
น้องหมูอ้วนๆเหมือนเมืองเรา ลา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 
อ้าวเคลียร์เคลียร์ลงลูก
ป้า น้ำเยอะอีกกระเท้า
ใช่ถ้วยนี้เราจะเราจะเก็บไว้ไปทำ
คนเลย
น้ำราด
ดูแบบว่า
มือขยำได้ไหม
ได้ค่ะ
ขยำเถอะ
ใช้มือได้แล้วค่ะ
A few minutes later. ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาเอาหมูนะคะที่เราหมักไว้นะครับ
โอ้โห
มาใส่เครื่องเจ้าอบตัวนี้นะคะ
สีแดงสวยมากโอเค
ระวังนะคะทุกคนเพราะมันมีน้ำครับ
เอาต้องเอาแบบมาใกล้ๆลูกโอเค โอ้โห แดงสวยก็หมูแดงไงก็ต้องแดง น่าจะได้สองชิ้นนะคะ สองชิ้นกันก็ได้
ชิ้นอย่างใหญ่
มันถึงอร่อยไงคะ มันฉ่ำไง
ช้ำซ้ำสมาน
โอเคนะอ่ะเข้าไปก่อน ตั้งเวลาเลยครับ ยี่สิบนาที ด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่
สองร้อยองศาครับ
โอเค
รอครับ ระหว่างรอนะคะทุกคนเราจะมาทำน้ำอันนี้
น้ำราด
น้ำราด
โอเคไปดูกันเลยเดี๋ยว
ทุกคน เรานะครับก็จะมาทำน้ำเคี่ยวกันนะครับน้ำน้ำราดนะครับ ต่อไปค่ะทุกคนเรานะครับก็จะมาทำน้ำราดหมูแดงกันนะครับนี่นะคะทุกคนเราก็นะครับก็จะไปเอาหม้อมาต้มนะครับก็คืออันดับแรกนะครับเอาน้ำอันเนี้ยที่จากมาหมักหมูแดงนะครับเอามาเทใส่นะครับแล้วก็เอากระเทียมนะครับมาใส่กระเทียมเอาปอกเปลือกนะครับ
ใส่ลงไปเลย กระเทียมสับใช่ไหม อ่าเราจะผัดกระเทียมกับน้ำราดให้กระเทียมหอมสุกนิดนึงนะคะ
เปิดเปิดไฟแรงๆเลยนะครับ เฮ้ยแต่เขาบอกให้เปิดไฟเบาๆนะ
ใช่ไม่ให้มันบุบ
มันก็ต้องลดไฟ
ไม่เป็นไรตอนนี้คือเคี่ยวให้มันสุกได้อยู่ สูตรที่แม่เห็นเขาใส่กะทิด้วยนะ ใช่ไหม
อ๋อใช่
แล้ววันนี้ก็ต้องใส่
น้ำตาลมะพร้าว
โอเคอ่ะ
ทุกคนครับถ้าคนได้ดูเบื้องหลังนะครับทุกคนทุกคนจะรู้เลยนะครับว่าหกหลายรอบมากเลอะตลอด
ก็ครัววีออสเลยไงครัวอะไรนะ
เฮ้ยทำไมมันข้นอย่างเงี้ย
ก็ใช่
มันเหมือนเลือดเลย
เอาใส่พริกไทยและเกลือป่นลงไปเลยลูก
น่ากลัวเหมือนเลือดเลยอันนี้พริกไทยนะคะ
พี่ออสทำดีๆสิลูกอย่าไปทำอย่างนั้นนั่งดีๆครับ
เกลือนะคะ แล้วก็คนให้เข้ามันเข้ากันเลยนะคะทุกคน
ใส่น้ำซุปหน่อย
น้ำซุปนะครับที่แม่ทำเองนะครับ
ใส่ลงไปหมดเลยครับ โอเค
แม่อันนี้มันทำยังไงอะ
น้ำซุปต้มต้มกับกระดูกหมูครับ
โอ้
ใส่คนอร์แค่นั้นเองครับ
เฮ้ยเหลว
เปิดเปิดระดับหนึ่งลูก ปรับไฟไปที่ระดับหนึ่งหนึ่งยัง โอเค
อันนี้มันเหมือนน้ำพาสต้าเนี่ย
ใช่มันต้องเหนียวๆอย่างนี้แหละครับ
ทีนี้มันเหลวมากเพราะใส่น้ำไป
มันมันมันไม่ข้นเลยครับมันต้องให้มันเหลวๆ
หิวข้าว
พลังงานหมดใช่ไหม
อ๋อ
หิวข้าว ยิ่งใกล้จะเสร็จแล้วหอมๆนี่หิวเลยใช่ไหม
ใช่คือเราต้องเฮ้ยเกือบเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ร้อนเกือบนะถ้ามันร้อนขึ้นมานี่ผมมือตายแน่ ก็คือผมนะครับทำคลิปเสร็จก็ต้องพอตัดต่อพอตัดต่อปุ๊บลงคลิปพอลงคลิปก็ต้องทำปกคลิปพอทำปกคลิปเสร็จก็จะต้องมาทำชีวิตสรุปต่อนะครับ
โอเค
ชีวิตวนอยู่แค่นี้แหละครับเสาร์อาทิตย์ เออจะร้องไห้ผมจะร้องไห้
จะร้องทำไม
ไม่รู้อะม่วนนะครับทุกคนเราไป Google House มาแล้วคือแบบเห็นสเปซครัวคืออยากได้มากแต่มันแพงมากเลยอะบล็อกกันเท่านี้สองพัน
ขอตั้งหน่อยเร็ว
ไม่มีตังค์เก็บตังค์ไปซื้อมีแผ่นห้า ต้องเอามามาทำชีสรุปไงมีประโยชน์นะ ได้ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้กะทิมาแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นกะทิของพร้าวหอมนะครับ คือบ้านเรานะครับจะใช้กะทิอยู่สามตัวนะคะก็จะมีหอมดีเออไม่ใช่หอมดีรสเออไม่ใช่รสดีอะไรนะ
อร่อยดี
อร่อยดีแล้วก็เรียวไทย
ชาว อ่ะฮะแล้วก็พร้าวหอมพร้าวหอมนี่ของเชฟเอียนใช่ไหมโอ้
แล้วก็พร้าวหอม ใช่
โอเคอ่ะ ลองเทลงไปลูก
เท
ไม่ต้องเยอะนะคะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะโอเคทีนี้คนค่ะคนให้เข้ากัน
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับคุณแม่
คนให้เข้ากันเสร็จปั๊บก็
เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย
เราจะ ทิ้งให้เขาแบบว่าไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะให้เขาแบบ
แตกมันเป็นยังไงอะ
แตกมันมันจะเกิดเป็นฟองขึ้นมามันจะมันจะไม่ได้น้ำเขาเรียกว่าน้ำเกรวี่เกรวี่คือน้ำแบบเหนียวเหนียวเอาไว้น้ำราด
เนี่ย
เห็นไหมคะหอมไหม
หอมนะ
อืมอย่างนี้แหละ
แต่ออชอบส่วนตัวนะชอบของเรียวไทยเพราะมันดูข้นๆ
อันนี้ก็ข้นเหมือนกันหัวกะทิเหมือนกัน
หรออ๋อพ่อออสก็แบบใช้ใช่ไหมแล้วออสก็เพราะถ้าเป็นเรียวไทยใช่ไหมออสเป็นคนไปตวงแบบเทก่อนเนาะแต่นี้มันยังไม่ได้เทก็เลยไม่รู้นะคะว่าเป็นยังไง ครั้งหน้าต้องลองใช้นี่อีกทำบัวลอยเอ้ยทำไอเนี่ยอยากทำอันเนี้ยอันอันที่เป็นลูกที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะ
อะไรเม็ดทับทิมทับทิมกรอบ
อ่ะทับทิมกรอบ
โอเค
อยากกินทับทิมกรอบ อยากกินทับทิมกรอบ
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ น้ำมัน มันเดือดบุบๆแค่ไม่แบบไม่ต้องเดือดมาก พอให้มันหวดหวดแล้วเราก็ค่อย
อะไรคือหวดหวด
ก็คือให้มันแบบว่าข้นๆแม่ใช้คำข้น
อืม กลิ่นกะทิเริ่มมาแล้วเหมือนกลิ่นของหวาน
ๆใช่ ออสออสลองตักดูซิว่ามันมันข้นไหมถ้ามันเหนียวเหนียวหน่อยก็ใช้ได้ ยังไม่ได้ค่ะ ปล่อย
ใส่กะทิเพิ่มอีก
พอแล้ว
เต็งตะเต็งเต็ง
เดี๋ยวนะพี่จะปิดตรงนี้ไว้ คือแบบ สีสวยมาก
มันก็ฉ่ำนะ
ฉ่ำดิ คือถึงถึงมันจะไม่แดงมากเหมือนหมูแดง แต่อันนี้คือเราทำกินกันเนาะ
อือฮึ
ก็ได้อยู่นะแม่ว่า
อุ้ยในกล้องแดงอ่ะ
ได้อยู่นะ
อืมน่ากินอ่ะหิวข้าว
หิวข้าวเลยเหรอ
อ่ะฮะ
โอเค
กลิ่นมันใช่อ่ะ
โอเคเลยครับ พอแล้ว ต่อไปเราก็จะมาราดนะคะ น้ำเกรวี่
ฮะ
รู้จักน้ำเกรวี่ไหม
ไม่อ่ะ
น้ำเกรวี่คือน้ำราด ราดตรงหมูเลยนะคะทุกคน ว้าว
แม่ไปแข่งมาสเตอร์เชฟนะเดี๋ยวผมไปกินเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้
จริงเหรอครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นน้ำ
เกรล
น้ำเกรวี่ค่ะ
ไปวิ่ง
เกรวี่แปลว่าน้ำราด น้ำฉ่ำๆราดให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะ ว้าว น่ากินมากเลย โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูพี่วีออสรีวิว ออกัสรอต่อไปค่ะ อ่ะ พี่วีออสเป็นไงบ้าง
นะครับจะมาลองชิมกันนะครับ ตอนแรกนะครับหยิบขี้หมูอย่างนี้เด้อแบบจังซี่นะ ใส่ข้าวลงไปอย่างนี้นะ มีการผักชีนิดหน่อย ส่วนส้อมว่างใช่ไหม <laughs> ว่าจะทิ่มแตง ทิ่มแตงนะคำนี้และคำนี้ตามมาดูกัน สาม สอง วันเริ่ม อืม อืม อืม
ยังไงยังไงบอกมา
คือหมูอะครับทุกคนมันนุ่ม คือแบบแล้วก็กรอบอันผิวข้างนอกอะหนังของมันอะมันกรุบกรุบ จากนั้น น้ำราด คือ signature มากคือคิดว่าน้ำราดมันจะไม่เหมือนไง แต่ก็ปรุงไปปรุงมา เหมือนเฉย ก็คือแบบ หวานตามเอ้ยหวานนำเค็มตามแล้วก็ความมันของกะทิอะอยู่ตรงกลางอะเสมอภาคมาก คือแบบ ทุกคนไม่ต้องไปร้านแล้วอะ เปิดร้านขายเลย จริงๆ มาต้องชิมให้เอากันให้กัดชิมก่อนมากัดชิมมา รสป้อนมา
คำใหญ่มาก อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ยังไม่เคี้ยวเลยค่ะ
อร่อย
มันเป็นยังไงให้กัดเคี้ยวก่อน
หวานหวาน
หวานหวาน
เค็มเค็ม
เค็มเค็ม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ตกลงคือ สรุปคือ
หวานเค็มอร่อย
อร่อยใช่ไหม โอเค
ก็คือกันนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่หน้ากล้องเนาะก็เป็นคนที่เขินเขินอายอายแต่ความจริงนะพอไม่มีกล้องนะจะเต้นแบบจะเต้นเลย งางาแอบยิ้มแอบยิ้ม ก็คือนะคะทุกคนเรานะครับก็แบบเราคิดว่าทุกคนควรทำตามได้เนาะก็คือแบบ ทุกคนดูนะบางร้านนะที่เราไปอ่ะหมูก็แบบทุบๆเข้าใจไหมหมูทุบแล้วมาหั่นชิ้นๆให้อ่ะมันก็แบบไม่ฟินถูกปะแต่เนี้ยไม่ทุบเลย แล้วก็แบบมันแบบได้กลัดครึบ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 นะครับอีกคำเอาไม่เอาไหมเดี๋ยวป้อนมา
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ตักให้ป้อน ตากล้อง ตากล้องบ้างตากล้องหิว
อือหืออืม
อร่อยไหม เป็นยังไง
แม่ชอบอ่ะ น้ำราดเราอ่ะ
อืม
อร่อย คือน้ำราดมันจะเป็นแบบ มันมีกลิ่นของเครื่องเทศอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ แล้วก็มันจะมีความเค็มปะแล่มปะแล่ม
อืม
เค็มนิดๆมันจากกะทิ แล้วก็ อร่อยอ่ะ หวานหวานเนาะ
อือ
อร่อยเลยอ่ะ แล้วก็หมูอ่ะ มันนุ่มอ่ะ มันฉ่ำเขาฉ่ำ สุดยอดเลย
ก็คือนะครับทุกคนถ้าใครอยากทำตามนะครับสามารถทำตามได้นะครับจากสูตรนะครับของเรานะครับอันนี้นะครับทุกคนก็คือไม่มีสูตรตายตัว ไปดูของเขามานะคะว่ามันทำยังไงทำยังไงนะคะแล้วก็เหมือนแบบตอนแรกก็ชิมน้ำอันนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันยังแบบไม่ใช่อ่ะมันยังแบบตังหงิดตังหงิดนิดนึงมันอาจจะเป็นแบบความชอบของเราโดยตรงเลยเนาะว่าแบบ น้ำมันต้องหวานหวานที่เค็มตามแล้วก็ปรุงไปปรุงมา อร่อยเฉย เนื้อใครอยากทำตามได้ก็คือทำตามนะแนะนำให้ทำตามนะครับทุกคนวัตถุดิบซื้อหมูหนึ่งขีดมาก็ได้นะหนึ่งขีดน้อยไหมอะ
น้อยมาก
อ้าวเหรอสามขีด
ก็ได้หนึ่งจาน
ซื้อสามขีด แล้วก็ซื้อข้าวหอมมะลิเซเว่นมาได้แล้วก็ซื้อแตงมาแล้วก็ทำได้เลยก็คืองบไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าก็สามารถทำกินได้นะ หรือถ้าใครมีข้าวเจ้าอยู่บ้านหรือว่ามีแตงอะไรพวกนี้ก็ทำได้เลยก็แบบ อันนี้นะครับผมคิดว่าเป็นแนะนำเป็นเมนูสำหรับบ้านเนาะถ้าเป็นแบบหอน่าจะอยู่ทำยากนะเพราะว่าแบบมันต้องใช้แบบทุกอย่างมันใช้เยอะมากๆนะครับทุกคนก็คือเหมาะสำหรับคนอยู่แบบบ้านปกติเนาะเหมือนเรา คือตอนแรกว่าจะได้นอนหอแล้วก็ไม่ได้นอนนะคะเพราะว่า มามาสอบก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะมันไกลบ้านเนาะถึงถึงถึงสอบถึงได้ไปก็ได้เรียนอยู่บ้านนะคะเพราะว่าโควิด โควิดว้ายโกรธโควิดมากตอนนี้ก็คือเล่น longboard ไม่ได้เลย ก็คือตอนนี้เริ่มไถไม่เป็นแล้ว <laughs> ก็คือถ้าใครชอบนะคะใครอยากทำตามนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำตามนะ เอา แอบ